ขอบคุณแปลไทยจากคุณ FireHawk ด้วยนะครับผมยังไงก็ใครที่สนใจการค้นหาการแปลของเกมนี้ก็อย่าลืมไปติดตามเพจของเขาที่ชื่อว่า F2H Game ด้วยนั่นเองนะครับผมสามารถติดตามในเพจ Facebook หรือว่าในเว็บของเขาได้เลยนั่นเองนะครับผม โอเค มาทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่า Interrogation นะครับผมหรือว่าเกมที่ทรมานสาวๆนั่นเองนะครับผมสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับก็จะให้ชมเห็นตอนนี้นั่นเองนะเป็นเกมแนวออกแนวภาพ 3D นั่นเองนะครับผมซึ่งรับการแปลจากคุณ FireHawk นั่นเองนะครับขอบคุณมากที่เขาแปลเกมนี้ออกมานั่นเองนะครับเป็นเวอร์ชันภาษาไทยให้เราได้ลองเล่นนั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้ซึ่งเกมนี้ก็อยู่ระหว่างพัฒนาเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมสมมติว่าตัวเกมมันน่าสนใจแล้วเลยอยากจะลองมาเล่นดูนั่นเองนะครับผมสำหรับเกมนี้โอเคมา แล้วส่วนตัวเกมนะถ้าใครไม่เป็นภาษาไทยก็มาที่ตั้งค่านะเราก็เลือกเป็นภาษาไทยได้เลยนั่นเองนะครับผมระดับเสียงอะไรก็ปรับได้ปกตินั่นเองนะครับผมเต็มจอหน้าต่างอะไรก็ปรับได้ตามทั่วไปเลยนั่นเองนะครับใครที่เล่นบนมือถือให้เล่นผ่านโปรแกรม JoyPlay นั่นเองนะครับผมก็สามารถโหลดโปรแกรม JoyPlay แล้วก็โหลด Scryer แตกไฟล์แล้วก็เล่นบน JoyPlay ได้เลยนั่นเองนะครับใครไม่เคยเล่นบน JoyPlay ก็จะมีคลิปวิดีโอสอนเกี่ยวกับการโหลด JoyPlay อยู่ก็แนะนำให้ไปดูก่อนนั่นเองนะครับเป็นโปรแกรมในการจำลองเล่นเกมบน PC นั่นเองมาเล่นในบนมือถือนั่นเองนะครับอาจจะโหลดยุ่งยากนิดนึงแต่ว่ามันจะช่วยให้เราสามารถเล่นเกมบน PC ได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับผมจะมีเกมแนว RPG Maker หรือเกมอะไรเนี่ยออกมาเยอะมากสำหรับบน JoyPlay นี้แนะนำให้ลองโหลดเล่นดูก่อนลองศึกษาดูก่อนนะเสียเวลามัน10กว่านาทีเพื่อเราจะได้มีเกมดีๆอย่างนี้เล่นยาวๆนั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้ก็มีขนาดไฟล์ที่ประมาณ612 เมกนั่นเองนะครับผมเกมที่ 345 นั่นเองสามารถกดค้นหาใน Discord ได้เลยเกมที่พิมพ์ว่าเกมที่ 345นั่นเองก็จะเจอเลยนั่นเองนะครับหรือไม่ก็ไปดูที่ Discord ของผมใน Twitter ได้เลยนั่นเองนะครับใน Twitter หรือใน X ก็จะมีลิงก์โหลดอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับผมสำหรับเกมนี้ <coughs> โอเคไป เรามาเริ่ม เล่นกันเลยดีกว่าซึ่งเรื่องข้างต้นของตัวเกมเนี่ยก็คือเขาเกริ่นมาประมาณว่าเราเนี่ยจะรับบทเป็นคนสอบปากคำที่คอยประสอบปากคำสาวๆแต่ละคนที่จะมาต่างๆนานาไม่ซ้ำหน้ากันที่คอยพยายาม เล่นรีเค้นคำตอบหรือว่าคำถามของเราให้ได้จากเธอนี่เองว่าจะทุบธรณีหรือว่าทางแบบไหนจะทางทุบตีหรือว่าจะทำให้ร่างกายหรือจอบด้วยความหวั่นล้อมหรือคำพูดหรืออะไรก็แล้วแต่เราต้องได้คำพูดหรือว่า สอบปากคำให้ได้ข้อมูลให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเราก็อย่าทำให้เธอจนเสียชีวิตหรือว่าทำรุนแรงจนเกินไปนั่นเองนะครับต้องพยายามทำให้ดีเบาๆหรือว่าแล้วแต่เราที่จะเล่นนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเราต้องเค้นความตอบของเธอแต่ละคนให้ได้นั่นเองนะครับประมาณเป็นคดีการสืบสวนหาคำตอบและไขความจริงออกมาจากปากของพวกเธอให้ได้นั่นเองนะครับ โอเคมาเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยแล้วกันหน้าล็อบบี้ก็ไม่มีเสียงเกมเลยด้วยโอเค กำลัง loading นะครับไม่มีการบันทึกอัตโนมัติในเกมนี้ ถ้าถูกจับกุมหลังวางระเบิดหลายครั้ง ระเบิดบางส่วนที่เธอวางไว้ได้ถูกนำไป วางไว้ที่อื่นแล้ว ถ้าเธอไม่บอกคุณว่าระเบิดอยู่ที่ไหนบ้างมันจะระเบิดในอีก30วัน ขอให้โชคดีอ้าวสังั้นมาถึงก็คือจะมีคำว่าบันทึกข้างล่างนี้ครับอาจจะเป็นตัวสอนพิกเซลนั่นเองนะครับเนี่ยก็กดบันทึกตรงนี้ได้ปุ๊บก็สามารถกดบันทึกได้เพื่อจะแบบเราจะกลับโหลด save หรือว่าเราจะออกไปข้างนอกหรือว่าจะแบบว่าบันทึกไว้ก่อนมา save ไว้ก่อนก็กดอันนี้นั่นเองนะครับแล้วก็โหลด save กลับมาเล่นได้ทุกเมื่อที่เราต้องการเลยนั่นเองนะครับ หรือไม่ก็ถ้าเกมมี choice ให้เลือกแล้วก็กดบันทึกไว้ก่อนแล้วค่อยกลับมาเลือกอีกใหม่รอบได้ถ้าเราคิดว่าตัวเลือกนั้นมันไม่ดีพอหรืออะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับ โอเคป่ะ ก็คือเธอเป็นพวกพกระเบิดใช่ไหม มีเวลา30วันนะครับโอ้โหโอเค นี่ก็จะมีพูดคุยแล้วก็ฮิวเหรอเนี่ยครับผมแล้วก็ speak สเปควัก โอเคแล้วหน้าของการพูดคุยก่อนแล้วกันเนาะอ่ะคุยนะครับผมระเบิดอยู่ที่ไหน ฉันไม่สามารถบอกคุณได้ คุณคนงี่เง่าโอ้โหมีการด่าเราอีกนะฮะแล้วทำไมเกมถึงไม่มีเสียงเพลงอะไรเลยเนี่ยเกมได้อยู่โรงพัฒนาเลยไม่มีเสียงเพลงอะไรมั้งตอนนี้คือเสียงเงียบแบบเงียบมากนะครับแล้วจะเปิดเสียงทุกอย่างเอาไว้แล้วแต่ก็ไม่มีเสียงอะไรเลยนะฮะ โอเคแล้วเรามาคุยต่อสิ คุณชื่ออะไร ให้ตายเถอะฉันชื่อคุณนะ อะไรชื่อคุณนะ What the hell ชื่อคุณนะ หรือไม่บอกหรือว่าชื่ออะไรงงเธอแบบว่าทำตัวปากร้ายนะแต่ว่าโอ้โหดูดิสั่นงงกลัวอยู่แล้วแหละนะครับผมซึ่งเวลา30วันไม่รู้จะผ่านไปตอนไหนนะอันนี้คืออะไรฮิวยารักษา กดกลับได้แล้วกันนะเธอยังไม่เจ็บปวดเลยไม่ต้องสานะครับโอเคสามารถกดกลับตรงนี้ได้นะครับเพื่อกลับไปย้อนความเมื่อกี้เนาะนะครับโอเคมาเรามาดูสู่ด้านขวาดีกว่าด้านขวานี้จะเป็นการกระทำที่เราสามารถเริ่มที่ทำอะไรไม่ดีกับเธอได้แล้วนะครับอันแรกคือเป็นการเปลืองผ้าที่2คือตีก้นอันที่3ก็คือจิมมี่ของเธอนั่นเองนะครับก็ข้ามวันนั่นเองนะครับผม โอเคไหนลองให้เธอเปลืองผ้าดูซิทำได้ไหม คุณต้องค้นหาชื่อของเธอก่อนไม่ได้ตีก้นน่ะ รับคำสารภาพเพิ่มเติมจากเธอก่อนนะครับผมแล้วพุซซี่ไอ้จิมมี่ของเธออ่ะ รับคำสารภาพเพิ่มเติมจากเธอก่อนอ๋อต้องมีข้อมูลก่อนถึงสามารถทำอะไรอย่างนี้ต่อเติมได้นั่นเองนะครับ แต่ที่ไหนถามอีกรอบนึงฉันไม่สามารถคุณได้คุณเป็นงี่เง่า แล้วเธอก็ยังไม่ตอบไม่บอกโอเควันนี้จะทำอะไรไม่ได้ปะแต่เราสามารถเอามือมาจิ้มเธอได้นะอุ้ย โอเคเกมมีเสียงแล้ว สามารถตบหน้าเธอได้โอเคโอ้โหไม่ชอบวิธีรุนแรงเลยอะ ระเบิดอยู่ที่ไหน ระเบิดอยู่ที่ไหน ยังไม่บอกเลยครับผมคุณชื่ออะไร ไม่รู้ไม่บอกด้วยนะครับเลือดเธอตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะลองรักษาดูดิ รักษาแก้มรักษาจิต ยารักษาแก้มอ่ะ แก้มหายดีแล้วโอ้โหรักษาไวมากยารักษา โอเคนะครับ ยังกดอะไรไม่ได้เหมือนเดิมเนาะโอเคเธอยังไม่บอกชื่อต้องบอกชื่อก่อน นะครับ โอเคเธอยังไม่บอกชื่อเนาะด้านซ้ายบนคืออะไรอะ number heal อ๋อสามารถรักษาได้2ครั้งนั่นเองนะครับผม โอเคนั้นลองตีไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะนะครับผมตอนนี้ก็ตีอะไรไม่ได้เนาะน่าจะได้แค่ตีหน้านะครับ คุณชื่ออะไร เอ้ย ให้ใส่ชื่อเลยครับผมโอเค her name นี่เป็นชื่อเราหรือเปล่าคุณชื่ออ๋อให้เราบอกชื่อเราไปก่อนใช่ไหมงั้นผมก็ตั้งชื่อเป็น Master แล้วกันนะฮะ โอเค Master โอเคเราชื่อ Master ฉันชื่อ Master ตอนนี้คุณสามารถปืนผ้าของเธอได้แล้ว นะฮะโอเค ระเบิดอยู่ที่ไหนบอกได้ไหมฉันไม่สามารถบอกคุณได้คุณมันงี่เง่าโอเค หากไม่เปิดเผยตำแหน่งของระเบิดคุณจะต้องถูกทรมานอย่างโหดร้ายมากขึ้นนะ ฉันไม่กลัวเลยคุณมันเลวทราม เอาเธอนั่นแหละมันระเบิดทำไม โอเคเราควรจะฮิวใจเธอก่อนไหมอะลองฮิวก่อนแล้วกันนะรักษาแก้มอ่ะรักษา แก้มหายดีแล้ว โอเคกลับมาปกติแล้วนะครับผมโอเค ทำไมพวกเขาถึงไม่ดีพวกเขาทำลายความสำเร็จของฉัน ตอนนี้คุณสามารถ กลมกึ่งเธอได้แล้วนั่นเองนะครับผม <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้นี่ไงมีคำว่าโอ้โหมีคำว่าฟุกมาแล้วนะครับผมอันนี้โอเค ความสำเร็จของคุณคืออะไรฉันไม่มีอะไรเหมือนขยะ คุณต้องรักษาจิตใจและร่างกายของเธอนะครับ โอเคเดี๋ยวผม save ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ โอเค โอเค save แล้วนะครับแล้วก็รักษา ชีวิตของเธอนะครับผมแล้วก็รักษาจิตใจ โอเคนะครับผม ความสำเร็จของคุณคืออะไร ฉันสร้าง ปฏิสารเหรอ ฉันมีประสิทธิภาพมากกว่าระเบิดนิวเคลียร์ถึง100เท่า โอ้ Master นี่หมายถึงชื่อเธอเหรออ๋อไม่ต้องชื่อเธอไม่ใช่ชื่อเราเนี่ยไม่ได้ตั้งชื่อตัวเองแต่หมายถึงตั้งชื่อเธอนะครับ โอเค คนเลวขโมยประสิทธิภาพไปหรือเปล่า ยังไงก็ตามฉันทำสำเร็จแล้วน่ะ คุณจะต้องรักษาเธอให้สมบูรณ์เพื่อรับคำตอบนะครับ รักษาจิตใจ เนี่ยรักษาจิมิให้เธอ โอเครักษาจิตใจต่อโอเค ยังก็ตามผมทำสำเร็จแล้ว คุณต้องรักษาให้เธอสมบูรณ์เพื่อรับคำตอบเอ้าสมบูรณ์ยังไม่สมบูรณ์อีกเหรอทำไม ไม่มีแพ็กการรักษาอ๋อรักษานี่เต็มแล้วต้องรอวันต่อไปนะnext day เลย โอเคฮิวรักษาจิตใจ โอเคเยียวยาแล้วรักษาชีวิตเธอรักษาแล้ว เนี่ยพอทำความดีเราก็ นะครับผมรักษาท้องแล้วคนเร็ว พวกเขาหยุดฉันไม่ให้สร้างปฏิสารน่ะและพวกเขาก็เริ่มใช้งานวิจัยของฉันเป็นอาวุธ โอเค พวกเขาเป็นใครเหรอแล้วฉันจะบอกคุณเรื่องนี้คุณก็ไม่สามารถคาดเดาได้ไอ้โง่ มาทรมานเธออย่างทารุณกันเถอะ อ้าว โอเคระเบิดที่ไหนอะโอเคไม่บอกนะครับโอเคก็เริ่มฟุกกับเธอแล้วกันนะ ลุย เกิดเหตุการณ์ระเบิด จบเกมอ้าวไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้โอ้โหโคตรยากเลยไม่รู้ว่าต้องทุบตีเธอหรือว่าต้อง สอดใส่กับเธอถึงจะสามารถเธอจะสามารถบอกความจริงออกมาได้นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอเคแล้วเกมนี้ผมก็มานี้แล้วกันนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะมีตัวละครอื่นเพิ่มเติมภายในเกมอีกหรือเปล่านี่เองนะถ้าสมมติสามารถแก้กู้ระเบิดออกมาได้หรือว่า สามารถแก้ปัญหาได้อาจจะมีตัวละครลับหรือว่าตัวละครอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเพิ่มเติมมากกว่านี้อีกนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็ลองเอาไปเล่นดูกันสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับ ใครสนใจลองเล่นเกมนี้ว่าในเรื่องข้างในเกมจะเป็นยังไงต่อถ้าเรากู้ระเบิดอะไรจะเป็นยังไงหรือว่าจะมีตัวละครตัวอะไรเพิ่มเติมให้เรามาสอบปากคำเพิ่มเติมหรือเปล่าก็ลองโหลดเล่นดูได้สำหรับเกมนี้เลยนั่นเองนะครับผมเกมที่345นั่นเองนะครับแล้วขอบคุณคุณ FireHawk มากที่เขาแปลเกมนี้ออกมาให้เราได้ลองเล่นนั่นเองนะสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับผมโอเคยังไงก็เล่นเกมนี้แค่ในเกมนะครับผมการทุบตีหรือว่าทำร้ายผู้หญิงเป็นเรื่องที่ไม่ดีและไม่สมควรทำนะครับยังไงก็เล่นเพื่อความสุขเท่านั้นอย่านำไปลอกเลียนแบบหรือปฏิบัติตามนั่นเองนะครับผมสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับผมโอเคแล้วเกมวันนี้ก็วันนี้แล้วกันใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์มาใจผมด้วยนะครับอย่าลืม เดี๋ยวติดตามเพื่อดูคลิปเกมใหม่ๆถ้าหากชอบกันนั่นเองครับโอเคสำหรับคลิปวันนี้วันนี้แหละแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีคุณตัวลาไปก่อนว่าเธอชอบกันนะครับไปแล้วบ๊ายบาย
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป